สวัสดีครับ รถไฟฟ้า 3 ล้อนะครับ รุ่น TTS นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นที่มี เบาะคนขับกับคนนั่งแยกจากกันเป็นแบบ 2 ตอนนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 800 วัตต์นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังนี้ก็จะมีตะกร้าหมายถึงว่าที่ใส่ของด้านหลังนะครับ แล้วก็รุ่นนี้สามารถเปิดเป็น กระบะ นะครับ ที่นั่งหลังเนี่ยสามารถเปิดเป็นกระบะ แบบนี้นะครับ ก็จะกว้างเลยนะครับ สามารถใส่ของได้นะครับ บรรทุก เวลาเราไป ไหนเราก็สามารถบรรทุกของได้นะครับ แล้วก็สามารถปิดเป็นที่นั่งได้แบบนี้ นะครับ มีตะกร้าด้านหน้านะครับ จริงๆก็จะมีกระจกกันลมอะคริลิกมีกระจกมองข้างนะครับอันนี้เรามาดูการใช้งานกันนิดหนึ่งนะครับ ปิดมีกุญแจล็อกนะครับปึ๊บ นี่หน้าจอนะครับนี่กุญแจเสียบ นะครับก็จะมีบอกสถานะความเร็วแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งไป นะครับ เดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับ 1 2 3 นี้คือความแรงของมอเตอร์นะครับ เราต้องการให้เขาเป็นระดับไหนนะครับ เดินเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าไฟเฮดนะครับนี่เปิดไฟไฟหน้านี่ก็จะติดนะครับมีแต่ นะครับ โอเค นี่จะมีเบรกนะครับเบรกสองข้างเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกเบรกนะครับแล้วก็มีเบรกเท้า นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการ ความ ต้องการที่จะมี ด้านหลังนั่งกว้างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า นั่งได้ 2 คนเลยนะครับน้องต้า นะครับ นั่งด้านหลังก่อน แบบนี้เลย นะครับหนึ่งคน เป็นก็นั่งหลังครับ นั่งหลังครับ เห็นไหมฮะ นั่งสบายๆเลยก็มีพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้ กว้างอยู่ผู้ใหญ่ก็นั่งได้2คนเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นคนขับครับ ก็สามารถติดต่อได้ร้าน Mr. Bike นะครับ 0851085588 ขอบคุณครับ